สวัสดีคุณอยู่กับ TakeKpop นะ กลับมาเจอกับแอดคนเดิมอีกแล้ว BIGBANG กลับมารวมตัวอีกครั้ง แบบเต็มวงในคอนเสิร์ตของแทยัง หลังจากผ่านไปหลายปีในที่สุด BIGBANG ก็กลับมาขึ้นเวทีพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง และเหล่า VIP ก็ตื่นเต้นมาก นี่เป็นสัญญาณการคัมแบ็กหรือเปล่านะ ในวันที่ 31 สิงหาคม และ 1 กันยายน แทยังได้จัดคอนเสิร์ต 2 วันที่โอลิมปิกฮอลล์ในโอลิมปิกพาร์คในกรุงโซล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทัวร์ 2024 The Right Year โดยงานนี้แทยังยังได้พบกับเหล่าแฟนคลับระดับ VIP และโชว์ทักษะการร้อง การเต้นอันไร้ที่ติของเขาในฐานะไอดอลโด่งดังที่สุดคนหนึ่ง ในระหว่างงานนั้นเหล่า VIP ต่างเพลิดเพลินไปกับการแสดงทั้งหมดของแทยัง แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆกรี๊ดด้วยความสุขก็คือสมาชิก BIGBANG ปรากฏตัว ในฐานะแขกพิเศษและมอบของขวัญให้กับแฟนๆที่ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งอย่างเต็มรูปแบบตามที่ทุกคนรอคอยมานาน ในวันแรกแดซองได้ร่วมแสดงกับแทยังในเพลง A Full of Tears ในขณะที่แทยังยังเล่นเปียโน ผู้ชมไม่เพียงแต่รู้สึกซาบซึ้งเท่านั้น แต่ทั้งสองยังรู้สึกโหยหากันและกันในฐานะทีมอีกด้วย แดซองกล่าวว่าเป็นประวัติศาสตร์ ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจมาก และร้องไห้เมื่อได้ยินเสียงเปียโน และเสียงของพี่ชายดังมาจากด้านหลัง ฉันกลั้นน้ำตาเอาไว้และลุกขึ้น ฉันเกือบกลายเป็นคนโง่ที่หลั่งน้ำตาก็เท่านั้นเอง ในวันเดียวกันนั้นทั้งคู่ยังได้รำลึกถึงวันรุ่งโรจน์ของพวกเขาต่อแฟนๆ โดยแสดงเพลงเดี่ยวของแดซองอย่าง Wing และเพลงฮิตของวงอย่าง Bang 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 Fantastic Baby และ We Like to Party ร่วมกับแทยังอีกด้วย ซึ่งเพียงเท่านี้แฟนๆ ก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจแล้ว แต่เท่านั้นยังไม่พอแฟนๆ VIP ได้ประหลาดใจเพิ่มขึ้นอีก เมื่อจีดากอนปรากฏตัวในวันที่ 2 และแสดงเพลง Good Boy หลังจากการแสดงบนเวทีเสร็จทั้งสองก็โอบกอดกันทำให้เหล่า VIP หลายคนหลั่งน้ำตา แดซองก็ร่วมแสดงเพลงฮิตที่พวกเขาร้องไปแล้วเมื่อวันก่อนด้วย หลังจบคอนเสิร์ตแทยังได้โพสต์รูปกับแดซองและจีดากอนพร้อมข้อความว่า The Right Year in Seoul ขณะที่จีดากอนได้แชร์วิดีโอที่แทยังและแดซองเล่นกันอย่างสนุกสนานพร้อมพูดว่า ว้าว คุณน่ารักมาก โดยเฉพาะจีดากอนแสดงความรักที่มีต่อแทยังด้วยการโพสต์รูปตัวเองกอดกับแทยังและพูดว่าที่รักคอนเสิร์ตของแทยังครั้งนี้ยังเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในรอบ 7 ปีของเขานับตั้งแต่แทยัง 2017 World Tour White Night in Seoul ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดเหล่าแฟนคลับทั้งหลายก็หวังถึงการคัมแบ็กอยากให้ทุกคนกลับมารวมวงกันและออกทัวร์เหมือนกับเมื่อก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง TakeKpop TakeKpop สวัสดีจ้า